ยางใหม่ครับน่าจะต้องพยายาม มือ
สี่ครับ ครับ
เก้าเจ็ดหกหกครับ
เก้าเจ็ดหกครับเล็กโคราช
แม่ไม่เข้าเกณฑ์ครับอย่างนี้แม่
อ่า
มาดูของ
ไม่ดีครับ
พูดผิดครับ
ช่างเล็กโคราชครับจะบันทึกเวลาที่ได้ครับซุ่มซ้อมไว้ค่อนข้างดีครับเก้าเจ็ดเช่นกันครับ
ช่างเล็กโคราช เก้าเจ็ดหกศูนย์ครับเก้าเจ็ดหกหกแท็กเอครับ
ศูนย์ครับ ไม่ดีครับ
ปุ้ยออโต้ช็อปครับ
ต้องไปตามหาสิบฟุตกันก่อนครับผู้ต่อเราจะต้องข้ามไปที่หมายเลขสามสองศูนย์ครับเมืองสุพรรณ ยู เอส เอ Racing Team ครับ
ใช่ไหม แข่งเองครับ
มาดูทางด้านแท็กเอครับหมายเลขสามสองศูนย์ครับ
สามสองศูนย์จากตุรวิทย์ครับ
ครูเจริญกิจครับจาก พี จี Shop จันทบุรีครับพลังผลไม้บายโอ๊ตอู่ช่างขวัญครับ
ครับผม
วิ่งคู่กับหมายเลขสามหนึ่งสามครับวีระเศรษฐ์จันทวิมลครับวันนั้นทีเป็นวันพุธสุพรรณครับ
หนึ่งสามครับ หนึ่งสามออกรถช่างวารีเชียงใหม่ครับเก้า
หนึ่งสามสองสี่
เก้าห้า
โอ้ย
เก้าห้าสามสามครับ
เก้าห้าสามสามครับโอ๊ตอู่ช่างขวัญครับสองร้อยหนึ่งเก้าครับ
วันพุธเป็นไงครับออกลื่นครับ
ก็แท้ได้ใช่ไหมพี่พันธุ์
วันนี้เต้าหู้แปดริ้วขับครับ
ใช่ครับใครพร้อมบอกน้อง
แข่งครับรถนี่ เช็ครายละเอียดนิดนึงครับ เช็ค
โอ้พาลื่นครับ
หนึ่งสามสามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้าครับ
และดูครับปิงโอ้
เก้าสองหนึ่งหกครับปิงครับ
เก้าสองสองหนึ่งหกครับมินเมย์ครับ
เก้าสองสองสามครับสองร้อยสี่สิบสามสองร้อย
เก้าสองเลยครับ ห่วง
ออกท้ายไม่ดีแล้ว
สี่สิบหก
แต่เก้าจุดสองสองสามนะครับ
ครับ ผู้
เก้าจุดสองเนี่ยพี่พันธ์
อรวัฒน์วิจิตรเทศ
รถช่างวัดรถเทอร์โบน่าจะไปแล้วครับ
เลย
โอ้
โอ้โหหนึ่งจุดสองด้วย
ย
เย็นแค่
สองสี่นู่นนะถึงร้อยเมตรนะครับต่อแถวกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เอาละตามสบายครับตรงนั้นเป็นที่ ที่การแข่งขันเนี่ย เราอาจจะเป็นศัตรูใน
ในการแข่งขัน
การแข่งขัน แต่ออก และ ครับทำหน้าดูอีกหนึ่งเหรียญครับจากทีมของยางเปอร์เซ็นต์ครับ
หนึ่งสามแปดสาม หนึ่งสามแปดสี่หนึ่งสามสามสี่ครับ
น่าจะแปดเก้าไม่แปดเก้าก็เก้าศูนย์
แปดเก้านะ แปดเก้านะแปดเก้ามาสักร้อยโอ้เก้าสองครับ
โอ้โห น่าจะมีปัญหาในช่วงต่อเกียร์หรือเปล่าครับความ
ต้องเอาให้จบก่อนนะครับในกรณีรันสอง qualify แล้วไม่จบไม่จบเกิดฝนตกขึ้นมาเอาผลรันแรกไว้
ฝนตก ผมถึงบอกว่า มีเวลาเท่านั้นสองถ้าไม่ทันผมเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย
สุพรรณครับ
มานี่อาวานีครับ
หนึ่งสามสี่สองครับ หนึ่งสี่เจ็ด สามเก้าศูนย์สองแปดครับแป้งวิทยาครับ หน่วยขับนะครับสองร้อย ห้าสิบสองครับเก้าห้าแปด ห้าครับ
ทีมงานจุฬาอีกทีดู
สองร้อยสามสิบแปดครับ
ฟังออกเบอร์เบอร์เออ
ตั้มจุฬาเอกจีนครับ
มันเป็นเบอร์เบอร์
ฟังเสียงเหมือนมันเบอร์เบอร์เบอร์
เก้าศูนย์สองแปดครับหน่วยเปิดสุพรรณครับ
จากทีมงานหนึ่งเบอร์
สีใหม่
ครับ
แสงสับปะรดจงพิพิธ ปานบุรีครับ
หนึ่งสี่ศูนย์สามครับ หนึ่งสามหกสามครับเก้าสามสี่หนึ่งครับท้ายสับปะรดครับ สักเทอร์โบแท็กเอเท่าไหร่ครับ
มีเก้าสามสี่หนึ่งครับจะดูแท็กเอครับ
แปดไหม
แท็กเอเป็นไงครับ
เก้าสองหนึ่งแปดครับเก้าสองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปดครับ
เอ๊ วันนี้รู้สึกว่า
สองร้อยสี่สิบห้าสองร้อยสี่สิบสามครับ
ยัง ยังครับ
ครับเข้าสู่คุณครับรอสัก
ประเวศครับ อาชีวะคุณชรนะครับพุ่มดวงเซ็นเตอร์แม็ก
หนึ่งสี่หนึ่งห้า เอลิซิงกาลาดครับ เก้าสามแปดเจ็ด สองร้อยสี่สิบสองหนึ่งสองเก้าสองครับป๊อกแปดริ้วครับ หกสิบฟุตเก้าสองแปดสอง
ดูครับป๊อกโดดไม่โดดป๊อกโดด
สองร้อยสี่สิบเก้า
ไปแล้วชัดชัดเจนเลย
เก้าจุดศูนย์ศูนย์เก้าครับ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
น่าจะขึ้นอันดับหนึ่งครับน่ามาเป็นอันดับหนึ่ง
แต่ความเร็วไปน้อยกว่าโอ้โห
เอาเลยครับ
เพชรบุรีครับหรือเรียกกันสั้นๆครับตีเพชรลีครับ
หนึ่งสามห้าสาม หนึ่งสองเจ็ดแปดครับ
แปดแน่เก้าสองหนึ่งเก้าครับ
เก้าสองหนึ่งเก้าครับโอ๊ตสองร้อยสี่สิบหก
ครับ
สองร้อยสี่สิบหกเหมือนกันครับ
เหมือนท้ายท้ายเหมือนท้ายมีปัญหา
เก้าหนึ่งศูนย์สองครับ
แต่ที่แน่ๆครับพี่น้องสองครับเอาแล้วครับแต่จะได้ขิงกันแล้วครับพี่น้องครับ
ทางวัด
ครั้งที่แล้วตัวเลขตัวละตัวหลังนะ
ถือเงินได้เลยนะ คันนี้วิ่งเลย
ลาก่อนครับเกียร์จาก
มาดูครับคันนี้
หนึ่งสามสองสองครับ
ตรงเป๊ะครับ
แปดไหม
น่าจะเก้าหนึ่งครับ
เก้าศูนย์สี่ห้าครับเก้าศูนย์สี่ห้าหนึ่งสามสองสองครับ
เก้าศูนย์
ความเร็วสองร้อยสี่สิบหก
น่าจะเป็นเก้า
เป็นรันที่สองครับรันที่สองแล้วนะครับ
ไอ
หนึ่งสี่เจ็ดห้า
หกสิบฟุตหนึ่งจุดสี่ถือว่าไม่ดีเลยครับ น่าจะเก้าหกเก้าเจ็ดเช่น
น่าจะแปด
เก้าหกสองสี่ครับเก้าหกสองสี่ครับ
เดิมครับเก้าหกครับดีกว่าเดิมครับ ดีกว่าเดิมครับ
สองร้อยสามสิบสี่
แล้วครับ
แล้ว
ว่าเดี๋ยว
โอ้ย
เรียบร้อยเปียครับตบมือเลยครับให้ทีมงานโอ๊ตอู่ช่างขวัญนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทีมงาน
หนึ่งสามเจ็ดโอ้ยไต่ขวาไต่ขวาหนึ่งสามเจ็ดสองครับ
น่าจะเก้าหนึ่งไหม
ต้องเห็นครับเวลาคงที่แล้วครับเก้าจุดหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดครับ
อะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้
สองร้อยสี่สิบสองครับ
ต้องแน่ๆครับ
รันแรกไม่มีเวลา
หมายเลขสามสอง
สอง งานโลดอะไรซิ่ง เอ่อ อาร์ พี จี แจ็คทีมนะครับ
อาการเหมือนกัน
ขาดลื่นครับหนึ่งห้าแปดสองครับ
อาการบ่งบอกอยู่แล้วครับว่าการลื่นเพราะเห็นตั้งแต่ชักทีแรกแล้ว
เก้าเก้าห้าสามครับเก้าเก้าห้าสามครับ
ขาลื่นครับเพราะว่า
สองร้อยสามสิบห้า
อาการมันลงอีก มาไปดูกันต่อไปครับหมายเลขสาม
หนึ่งสามห้าแปด
ไม่ดีหรอกดีกว่าเก่า
เก้าศูนย์ป่ะ
น่าจะเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ป่ะเก้าศูนย์สองห้าครับ
เก้าศูนย์สองห้าเก้าศูนย์สองห้าครับ
ก็ยังขึ้นมาเป็นอันดับสองหรือสามนี่แหละ
ประมาณนี้วนเวียนอยู่ประมาณนี้
สองร้อยสี่สิบห้า
เพราะว่าน่าจะอยู่
นอนไปเลย
นอนได้เลยครับนอนได้เลย
สามารถเอารถสไลด์นะสไลด์รถกลับได้เลย
ถูกต้องครับ
หนึ่งสามห้าหก
แต่ก็ต้องดู
ดูเวลาเวลาเป็นไงเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งบาท
น่าจะเก้าหนึ่ง
อ้าวยก
เก้าหนึ่งบาทเก้าสองครับ
เก้าสอง
เก้าสองหกหนึ่งครับหนึ่งสามห้าหกครับ
เก้าสองครับ มาครับต่อไปครับ
สองร้อยสิบเก้าครับ
งานเรารองเท้าซื้อมา
หนึ่งสี่สองหนึ่ง
และดูเวลาครับ
เก้าสี่สองหก
เก้าสี่สองหกครับ
สองร้อยสี่สิบเอ็ด
เอาละครับอนุวัฒน์
หนึ่งสามสี่หนึ่ง หนึ่งสามหกหนึ่ง
สามทั้งคู่ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์หกครับเก้าศูนย์ศูนย์หกครับ
อันดับหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปดศูนย์ครับสองร้อยห้าสิบสองร้อยสี่สิบสามครับ
อยู่อันดับหนึ่งครับ อนุรักษ์ในกิจขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งครับ
เป็นการ qualify เลนสองเก้าศูนย์ศูนย์หกครับเก้าหนึ่งแปดแปดครับ
มาครับ แชมป์สองสมัยครับ
สามห้าห้าครับ โอ้ยว้าวครับ
และดูเวลาครับจะกลับไปน้องท้ายได้หรือเปล่าครับตอนนี้ครับ
เก้าหกศูนย์หนึ่ง
ไม่ได้ครับเก้าหกศูนย์หนึ่งครับ ดูเวลาคุณแปรพันครับ
โอ้ยศูนย์จุดสองสองเจ็ด
น่าจะต้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหกสิบฟุตศูนย์ศูนย์สอง ไม่ได้ดูตรงแล้วต้องมีปัญหาหกสิบฟุตเพี้ยนครับ โอ้โหถ้าวิ่งขนาดนี้ไอ้เหี้ย
สักสักเทอร์โบนะวิ่งใหม่ครับเวลาไม่ใช่ครับ
เลิกครับ
หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสามหกสามครับ โอ้ยใครว่าวครับ โอ้โหสิบจุดศูนย์หกเจ็ดครับเก้าสองห้าเจ็ดครับ ร้อยหกสิบเจ็ดสองร้อยสี่สิบหกครับ
ผู้ยอมทั้งสองสนามที่ครับ
หนึ่งสามเจ็ดห้า
มีปัญหา
เออช่างวัดรถมีปัญหาครับหนึ่งห้าแปดเก้าครับ
เงียบหายไปเลยครับ
ผู้ต่อจบครับเก้าห้าหนึ่งสามครับ
จังหวัดชลบุรีครับ ห้าหนึ่งสามครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสองครับ
น่าจะป้วนเปี้ยนอยู่ในเวทเก้าสองหรือเก้าสามนะครับดูทรงแล้วโอ้เก้าสี่เลยครับหลุดออกเอาตะเกียบไปเลยครับ
เก้าสี่สี่สี่ ผมบอกให้พี่สร้างเพจสร้างเพจพี่ก็ไม่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ครับ
ได้ครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดสองเก้าศูนย์ครับ
แปดเก้าเจ็ดห้าครับแปดเก้าเจ็ดห้า สองร้อยห้าสิบครับสักเทอร์โบหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับ
สีกับคนสักยัง
เป๋อขับครับ